ไอ้สัสเหี้ยอะไรทำไมวันนี้มันเหนื่อยขนาดนี้วะ
จริง แล้ววันนี้นะโคตรบ๊อบโคตรดุ
สองคนนั้นทำอะไรวะ อู้เหรอ
เชือกหลุดครับ ฮะ
ทำไมไม่ซ้อมกับเพื่อนวะ ซ้อมต่อดินี่ เวลากระโดดเนี่ยให้มันทะมัดทะแมงหน่อยทำให้ดู
เชี่ยโค้ช
มึง
โค้ช
เป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนครับ เบาๆนะครับ
ไหวไหมวะมึง
โอ้โห มันบวมเลยครับโค้ช เดี๋ยวผมเอาน้ำแข็งมาให้นะครับ
ไหวไหมวะมึง
ชิบหายแล้วมึง
เดี๋ยวผมประคบน้ำแข็งให้
โอ้โห บวมขนาดนี้ต้องไปหาหมอแล้วมั้ง
โอ้ย ก็ ถ้ายังไงวันนี้ผมเอารถพ่อมาครับ โค้ชไปกับผมก็ได้ โค้ชซ้อมต่อได้เลยครับ เจ็บนิดนึงนะครับโค้ช
โอ้ยโค้ชเลิกร้องแบบนี้เถอะครับ ผมว่ามันหลอน ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยปล่อยเสียงสองออกมาก็ได้นะ
เสียงสองอะไรของเธอในโอ๊ต
หมายเลข14นายบรรพตเชิญพบหมอค่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ถือเบาๆดีนะโอ๊ตเดี๋ยวก็ระบมกว่าเดิมหรอก
ครับ
แม้ว่ามันจะเหนื่อยจะล้าเท่าไร แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิวและอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ